กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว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  กลับมาแล้ว สวัสดีค่ะก็มือสิยังให้มือได้ปะจำกันได้ปะเออ เอ็งไม่สวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่บาสไปขายไปซื้อของมาลูก ตึงๆรู้ไหมไปซื้อของอะไรมาดูมาดูมาดู มาดูเร็วมาดูเร็วเนี่ยไปซื้อของซื้อของมาฝากจากร้านพี่ข้าวเจ้าแล้วนะไปไปดูปะ จริงเหรอครับ บาสบาสไปบาสได้ขนมมาให้บาสเปล่า เออไม่ใช่ทุย บาสบาสได้ขนมมาให้เหนียวปะ เหนียวเหนียวรอกินขนมอยู่นะครับ ไปไปดูเร็ว มา ดูเร็ว ไงไปดูซิไปดู เฮ้ยผู้ใดเหี่ยวเห็นนะว่าหันน่ะ ไอ้เหี่ยว ไม่ได้เห็ด ไม่ได้เห็ด ไอ้เหี่ยว ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มาให้ดู นี่ ขนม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 มาเร็วมากินนมเร็วมากินนมเร็วซื้อนมมาฝากเร็ว ซื้อนมมาฝากซื้อนมมาฝาก เฮ้ย อืม เป็นแต่เจ้าจะแบท โอ้น่ากินมากเลยครับบาส น่ากิน ข้าวสวย สวยโอ้ยอยู่นี่นะ ไปไหนบ้าน มาเร็วมาเร็วมากินนมเร็วมาให้ยายแกะให้เร็ว มาให้ยายแกะขนมให้เร็วยายยงอยู่ไหน ยายยงมาแกะขนมให้กินหน่อย ฮะ
เอฟซีบ่
จะไม่ เอฟ ซี หยังบ้านนี่ซื้อ
มาเข้ามา
เอา
มาลูกอ่ะ
แกมันกินด้วย
สองห่อนี่ตี
<laughs> โคตรแพง
ไปตั้งโดนน่ะ
บ่แพงดอกแต่ว่า บอนบ่มีอันนั้นมันมีแต่แบบน้อยๆเอออัน อันใหญ่โพด
ทำไงก่อน
อันใหญ่โพดเดี๋ยวซุ่มนี่กินบ่ได้
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
เอาขอมือขอมือ
ขอมือหน่อยค่ะ
เออเอา หน่อยๆดูนี่หน่อยๆ
อ่าตัวเล็กนั่งลงขอมือหน่อยค่ะขอมือ
ขอมือได้ไหมขอมือ
ขอมือหน่อยลูก
แม่ต้องถือไปก่อนเออ
โอ้ย เอาขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะ
เออนี่มันให้ล่ะ
มากนิยา
เฮ้ยเฮ้ยเหนียวนั่งลงก่อน
คือ มือเปลือก
เหนียวนั่งลง
เนี่ยนั่งลง
เหนียว เหนียวนั่งก่อนนั่งนั่งก่อน
เนี่ยนั่ง นั่งลง อ่านั่งลงนั่งลง
นั่งก่อนคนหล่อต้องนั่งก่อนเออ
ขอมือขอมือเออเก่งจังเลย อีนั่งอันนี้ครับไปไวมาเอาไหมเนาะ
เออบ่ต้องให้มันบ่ต้องให้มัน
เออเอาไปวะ เข้าใหม่มาเข้าใหม่นั่งลง
ให้เขาไหม
เข้าใหม่นั่งลงเข้าใหม่ขอบ่เป็น
ให้ให้มันเลยให้มันเลย
ขอมือ
อีนี่มันเฒ่าแล้วมันบ่รู้เรื่อง
เอาของจะขวางเอาไปใส่
<laughs> มันเอาไปใส่ล่ะเบิ่งก่อน
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เอาแม่มันบ่มีแล้วเด้แม่
มันกินแล้ว
สงสัยมันกิน
เอานั่งอันนี้
บ่ต้องเลย นี่ของตัวเองอยู่นี่นี่ นี่อันนี้ของตัวเอง
บ้านเอากวางให้มาบ้าน
นี่ของตัวเอง ฮะ สวัสดีจ้า
เมื่อกี้ไปทำอะไรมา
นั่งนั่งกลัวกลัวกลัวนั่งลงเร็ว
เมื่อกี้ทำอะไรผิด
กลัวนั่งลง นั่งลง
นั่งลง
กลัวนั่ง
นั่งลง
กลัวนั่งลงเร็ว นั่งนั่งเออ
นั่งลงก่อน
เอามือขอมือ ให้มือยาย ให้มือ พูดเปล่านะพูดเปล่าเลยผมไม่ได้ทำ
ไล่กัดเป็นละเกิน
ให้มือขอมือ
ขอมา
ขอมือ เออ <laughs> อย่าแกล้งมัน
ควันบ่อยู่
<laughs> พอมันมาอยู่ ไม่ไหวแล้วนะยง ไม่ไหวแล้ว เออ ดิ
สวยมากค่ะยัง
มันได้ไป
นั่งลงค่ะมันปวดเหี่ยวมันเลยเบา
โอ้ สวยมา สวยสวย
สวยมาสวย
สวยมาก่อน
สวยนั่งลงสวยนั่งลงลูกสวยนั่งลง
สวยมาขอมือ ขอมือก่อน เอาสวยนั่งนั่งนั่ง
สวยนั่งลงก่อน
สวยนั่ง
สวยนั่งลงทีตามคิวสิลูก
เอาสวยขอมือ
โอ้ยนัว
สวยขอมือ
อ่ะขอมือหน่อยค่ะข้าวสวยขอมือก่อน
บัดสื่อไงมันเลยแสบ
สวยขอมือก่อนลูก เอา
บักเจ้านี่ก็มุนไปมุนเฮ้ยทำไมไม่ให้มืออ้วน อุ้ยสงสงสัยอร่อย
ว่า เออว่าข้าวเหนียวกินไม่เคยกิน
ธรรมดาละ คนสื่อมันขัดมาเหรอเนี่ย
แล้วนะความงก ความงก
อีหยังอีหยังอันนี้อีหยังนี่อีหยังนี่ นี่ไงอยู่ในมืออยู่ในปากนี่นี่นี่
เริ่มข้าว
ลืมติ
หมดแล้วห่อหนึ่ง
อืมขึ้นน่ารักเลยวะ
กินผักกินเนี่ย
แม่นเป็นตัดขนมาบ่อนคือกลมดีแท้
บ่เลย อ้าว
อีหยังคือเบิดแล้ว
เอา หมดล่ะ หนึ่งห่อเนี่ย
ร้อยสิบห้าบาท
เออร้อยที่ห้าบาท
นี่แหละนี่ร้อยสิบห้าบาท นี่ก็ร้อยสิบห้าบาท
อ่ะ อ้าวพอ